ที่สำคัญของประเทศ เพราะฉะนั้นสร้างเขานะคะ ก็จะต้องสร้างด้วยตัวและหัวใจนะคะ เพื่อให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นอนาคตที่ดี และเวลาที่เราตาย เราจะนอนตายตาหลับนะคะ ว่าเรามีตัวแทนที่ดี อยู่ในประเทศชาติมาช่วยบริหารมาช่วยทำงานตั้งแต่ท้องถิ่นจนถึงระดับชาติได้นะคะยังต้องขอกราบขอบพระคุณมหาวิทยาลัยมหิดลและยูนิเซฟเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็น่าดีใจนะคะ มีท่านปลัดหญิงอยู่ใน ตำแหน่งนี้นะคะ ไม่ทราบอาจารย์สุริยะเดลรู้สึกอยากจะเอ่ยอะไรสักนิดหน่อย
ครับ มีนิดเดียวฮะคือด้วยความที่หัวใจเต็มร้อยตั้งแต่เห็นท่านปลัด <laughs> แล้วก็ต้องบอกจริงๆฮะว่ามันเป็นความสุข ด้วยใจจริงๆที่ได้ทำงานกับท่านเองเนี่ยทุกครั้งแม้กระทั่งบางทีท่านเป็นคนที่ไม่ถือตัวจริงๆคือโทรศัพท์ไปท่านก็ รับสายแล้วก็ได้มีโอกาสปรึกษาหารือพูดคุยกันเราพูดคุยกันหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบพี่เลี้ยงในชุมชน นิมิตหมายที่ดีๆที่เกิดขึ้น ผมต้องบอกว่าท่านเป็นไอดอลคนหนึ่งที่ เป็นหญิงเหล็กทีเดียวแล้วผมเชื่อมั่นว่านิมิตหมายแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย นำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะในมิติของเด็กเยาวชนและครอบครัวยกตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสทำงานร่วมกับท่านก็คือแผนงานพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศแห่งชาติปี 2555 ถึง 2559 ผมต้องบอกเลยนะฮะว่าแม้กระทั่งอาจารย์สายสุรีแม้กระทั่ง อาจารย์สรรพสิทธิ์แล้วก็ครูอยู่เนี่ยพูดเป็นคำเดียวกันว่าแผนพัฒนารอบนี้เนี่ยมันต่างจากครั้งที่แล้วมันไม่เหมือนเดิม แล้วก็มีมิติในการขับเคลื่อนมิติในการประเมินผลประมวลผลแล้วก็นำไปสู่ action plan ในเป็นรูปธรรมชัดเจน ด้วยการที่ท่านปลัดเองก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากแล้วก็ทำให้แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติที่คลอดออกมานั้นผมยกตัวอย่างแค่2อันนะฮะที่ท่านจะเห็นเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อไปนี้เนี่ยจะมีมิติการทำงานทางด้านเด็กเยาวชนและครอบครัว แทบจะเรียกว่าถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถเกิดฝ่ายงานทางด้านเด็กและครอบครัวขึ้นมาได้นั่นก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแน่นอนแล้วยิ่งถ้าเกิดฝ่ายงานทางด้านเด็กและครอบครัวขึ้นมาแตกออกมาเป็น3ส่วนของการพัฒนาก็คือมีการพัฒนาทั้งคนมีการพัฒนาทั้งกลไกแล้วก็มีการพัฒนากิจกรรมต่อไปนี้ไม่ได้ทำแค่กิจกรรมอย่างเดียวแต่มีการพัฒนาคนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งอันนี้ก็ได้มีโอกาสหารือกับท่านปลัดเองหลายครั้งแล้วท่านก็ให้คำชี้แนะตรงนี้เป็นอย่างดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติซึ่งก็เป็นหน้างานที่ท่านปลัดเองก็ดูแลอยู่แล้วด้วยแล้วก็รวมทั้งคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดต่อไปนี้จะมี 3P ครับ 3P นั้นก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นส่งเสริมและพัฒนา แล้วก็ P ที่2ก็คือ prevention ก็คือปกป้องป้องกันนะฮะแล้วก็ 3 P ที่ 3 ก็คือ protection ผมยกตัวอย่างแค่ 2 อันนี้เนี่ยผมแทบจะเรียกว่าอันนี้เป็นอันที่เราซาบซึ้งมาก แล้วก็ในนามของสถาบันแห่งชาติเพื่อพัฒนาเด็กและครอบครัวทั้งหัวใจและมันสมองครับ เราพร้อมที่จะเป็น buddy ให้กับทางกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์รวมทั้งทุกกระทรวงในที่นี้ด้วยนะฮะที่จะทำให้เกิดระบบพี่เลี้ยงในชุมชนได้ในที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญคุณหมอ ประดิษฐ์วินิจกูลนะคะท่านเป็นรองอธิบดีกรมอนามัยท่านเคยทำงานอยู่ในชนบทมากมายนะคะได้เคยทำงาน เกี่ยวกับทั้งทางด้านสาธารณสุขแล้วก็ทางด้าน การพัฒนา อย่างมากมายเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ กราบเรียนท่านรองอธิการ ท่านอาจารย์ นักวิชาการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ในนามของกระทรวงสาธารณสุข ต้องขอใช้คำว่าขอชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง นะสำหรับเรื่องของการทำเว็บไซต์ความรู้เพื่อชีวิตในครั้งนี้ นะเพราะว่าผู้ที่ทำงานทางด้านสาธารณสุขเนี่ย ถ้าทำงานมาเป็นระยะเวลาพอสมควรจะรู้ว่าจุดอ่อนใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งชาวบ้านมักจะพูดคือ ชอบสอนแต่สอนไม่รู้เรื่อง นะและหนังสือส่งให้อ่านเนี่ยอ่านแล้วก็มีหลายภาษา นะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาดูในเว็บไซต์นี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า มันช่วย เติมบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายไปนะผมเรียนว่าขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขก็พยายามจะทำเหมือนกัน นะแต่ก็กระพ้องกระแพงเหมือนกันนะแล้วก็ลักษณะที่จะเป็นการบูรณาการรวมกัน นะส่วนใหญ่ก็จะเป็น เว็บไซต์ของกรมอนามัยก็เป็นเรื่องส่งเสริมสุขภาพ เว็บไซต์ของ กรมควบคุมโรคก็เป็นเรื่องป้องกันโรคนะถ้าเว็บไซต์ของกรมนั้นกรมนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละเรื่องนะแต่ครั้งนี้นี่คุณหมอสุริยเดวได้มาทำเว็บไซต์ซึ่งเป็นงานดูนะเป็นเรื่อง กลุ่มวัยนะครับแต่ละกลุ่มวัยเป็นอย่างไรแล้วเราจะมีหน้าที่ที่ต้องดูแลอย่างไรนะที่นอกเหนือจากนั้นแล้วที่อาจารย์วิทยาได้แสดงให้เห็นนะคือว่ามีหัวข้อ อ่านเร็วๆนะครับแล้วก็จะรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรนะแต่ปัญหาใหญ่หลังจากที่พวกเราทำงานไปแล้วเนี่ย บางทีก็จำได้ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะบางทีก็จำได้ว่า ต้องดูแลพัฒนาการเด็กอายุตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปน่าจะต้องทำอะไรได้ถามว่า แล้วมันมีความหมายยังไงมันก็ไม่รู้ ทำไมต้องมีกล้ามเนื้อมัดเล็กทำไมต้องมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็ท่องไปว่าต้องทำอันนี้ทำอันนี้แต่ผมคิดว่าสิ่งที่อยู่ในเว็บไซต์นี้เนี่ยมันมีหลายเรื่องซึ่งตอบคำถามได้แล้วผมคิดว่าท่านสื่อมวลชนหลายท่านก็พยายามจะถามนะแล้วเวลาพวกเราตอบเนี่ยบางทีท่านก็เบ้หน้าว่าตอบเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ผมคิดว่านี่เป็นชุดความรู้ที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับแล้วก็เรียนว่ายังไงกระทรวงสาธารณสุข ขออภัยนะ ยังไงคงต้องพยายามมาเชื่อมต่อกันนะครับเพราะว่า ผมก็คิดถึงกลุ่มวัยผู้สูงอายุเนี่ยซึ่งกำลังจะเป็นปัญหามันก็คงต้องมีเว็บไซต์คล้ายๆอย่างนี้เพียงแต่เราอาจจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญอีกสักชุดหนึ่งนะที่จะต้องมาทำว่าทำไมจะต้องดูแลผู้สูงอายุอย่างนี้ทำไมต้องระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้และอันนี้คิดว่าเป็นการเริ่มต้นนะ แล้วก็มีอันที่สองที่คิดว่า ออกมาแล้วเนี่ยช่วยแก้ปัญหาคือ ผมเคยมีเจ้าหน้าที่ไปจัดนิทรรศการ นะแล้วก็ขึ้นเป็นไวนิลเป็นอะไรเนี่ย ก็ไปเจอนะเจ้าหน้าที่ก็มาถ่ายรูปถ่ายไปทุกอันเลยนะ ผมก็ถามว่าถ่ายไปทำไม เขาบอกว่าเขาขออนุญาตนะเดี๋ยวเขาจะไปขยาย แล้วก็จะไปทำนิทรรศการ นะผมก็บอกว่าจริงๆมันอยู่ในเว็บไซต์ นะก็ผมอนุญาตเลยคุณเข้าเว็บไซต์ไปนะแล้วคุณจะไปทำอะไรต่อก็ทำไปเถอะนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่านั่นก็เขียนสักนิดก็คนอื่นเขาจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปมาจากไหนอะไรต่างๆและอันนี้ก็เป็น แกนหนึ่งซึ่งมาช่วยเติมเต็มนะทุกปีนะก็ปัญหาอย่างที่ท่านผอ.เสือเดียวพูดนะ เราพิมพ์หนังสือค่อนข้างเยอะ หมดไปจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารวมทุกรายการเนี่ยแล้วหมดเงินไปกับหนังสือเนี่ยประมาณ 10-20 ล้าน แต่ผลตอบกลับมาคือทำไมพิมพ์น้อย นะทำไมไม่ให้ความรู้ประชาชนให้ทั่วถึง มันก็มาถึงทางตันตรงนี้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะกระจายยังไง นะก็เป็นที่มาเรื่องที่ว่าตอนนี้ทุกคนตื่นตัวพยายามจะทำเว็บไซต์แต่มันก็ต้องมี จุดนะจุดที่ ทำให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เว็บไซต์มันมีอะไรเยอะแยะแล้วผมคิดว่า เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจก็ต้องเรียนว่า นะสำหรับกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยคงเต็มที่นะครับเพราะว่าทุกคนได้ใช้แน่นะครับทั้งในส่วนของ นักวิชาการในส่วนกลางนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขซึ่งอยู่ทั้งในที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับสาธารณสุขอำเภอหรือแม้กระทั่งผมคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศตอนนี้ประมาณ900 ถึง 1,000 แห่งนะครับโรงพยาบาลต่างๆมีอยู่แล้วนะคงสามารถใช้ประโยชน์อย่างนี้ได้นะและที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าบรรดาภาคีเครือข่ายทางด้านสุขภาพนะก็คงได้รับประโยชน์จากอันนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับพี่เลี้ยงเด็กก็อยากจะรู้เรื่องนี้เขาก็สามารถเข้ามาว่าเขาดูแลเด็กในกลุ่มไหน นะแล้วทำไมจะต้องอ่านนิทานให้ฟังทำไมจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับและก็คงนำเรียนเท่านี้นะครับว่า ผมถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญกัน นะสำหรับการที่ทำให้ประชาชนได้เข้าถึงความรู้และข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นกับชีวิตนะครับก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เครือข่ายตลอดชีพนะตลอดกาลนะคะ คือกระทรวงสาธารณสุข กับทางยูนิเซฟแล้วก็กับทางสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนซี้กันมาตลอดกาลนะฮะ ใน ลำดับต่อไปนะคะ ก็คงขอเรียนเชิญคุณโทโมโอะนะคะ ซึ่งเป็นผู้แทนของยูนิเซฟประจำประเทศไทยนะคะ ได้กล่าวค่ะ แล้วก็ขอเชิญคุณณภัทรพิสารบุตรนะคะ มาช่วย สรุปเป็นภาษาไทยให้ค่ะ ขอเชิญคุณโทโมโอะค่ะ
Thank you. Dr. Surya Deo and Dr. Nikia of the National Institute of Child and Family Development, Mahidol University, Dr. Krasit Kumpanita of Ministry of Social Development and Human Security, Dr. Pradip of Ministry of Public Health, respected guests, ladies and gentlemen. It's my great pleasure to be here today at the launching ceremony of Facts for Life 4th edition in Thailand. As it has already been explained, Facts for Life is a publication that compiles the key messages, necessary background information, and also essential action points related to the most critical topics on child survival, development, and protection in the world. Key messages and essential action points, they correspond to what part of the issues, and then necessary background information that correspond to why part of the issue, as Dr. Tripathi already mentioned. Facts for Life was first brought out in 1989, more than 20 years ago by now, by a group of international organizations, including UNICEF. The current version is, as it was mentioned, its fourth edition and jointly developed by 8 UN agencies, which includes UNICEF, WHO, UNESCO, UNFPA, UNDP, UNAIDS, WFP, and also the World Bank. The previous versions were translated into 215 languages and printed over 15 million copies. In Thailand too, all the previous 3 versions were translated into Thai language. The last one was brought up in 2005.
This latest fourth edition or fourth version is different from the previous one, mainly on two accounts. They have already been mentioned, but just to summarize, first, there's more information added, a chapter on child protection, which is, of course, very relevant, very important to the Ministry of Social Development and Human Security, that was newly added, and the topic of newborn health is included in the chapter on safe motherhood. Besides, the project team in Thailand also added a chapter on adolescent specific to Thailand. I think this really represents a very good example of local adaptation of global publication like Facts for Life. Secondly, it is, well, as we have already seen, it is now web-based. Everyone can access to it easily on the internet. As Dr. Nitya very clearly showed, the site, the concerned website is beautiful, it's functional, and it's very easy to navigate. This will also allow for possibility for additional multimedia use of the publication, including links with partners or other resources available on the concerned topics. In addition to many other effective use of this publication tried out in different parts of the world so far, like soap opera, TV show, or radio, these things. The Facts for Life facilitates the most vital information related to childhood to be communicated in a simple language across the country to a diverse range of audience. I'm confident that the best use of this publication will be made to promote the fulfillment on the rights of the child in Thailand, as it has been done with the previous versions. Lastly but not the least, I'd like to really convey our sincere appreciation of